สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามประลองเกม G-Folk Woodball หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมได้แนะนำ ด่านแรกนะฮะของสนามเกม G-Folk ที่หนองเล็งทรายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครอยากรู้ว่าด่านแรกมีความยากง่ายขนาดไหนก็ ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ ขนาดของสนามก็ความยาว 10 เมตรครับ ก็มีทั้งหมด 10 ด่านในสนามที่ 1 หรือเกตที่ 1 นั่นเอง ตอนนี้ผมจะมาแนะนำใน ด่านที่ 2 หรือเกตที่ 2 นะฮะสำหรับเกม G-Folk Woodball นะฮะ เป็นเกมที่ใช้ในการแข่งขันแข่งกับสนามที่นี่ด้วยนะ และก็จะเป็นหลักสูตรในการฝึกซ้อมเกม G-Folk Woodball ด้วยนะ ขนาดของสนามที่ 2 หรือด่าน 2 นี้ก็จะเพิ่มความยาวจาก 10 เมตรในด่าน 1 มาเป็น 15 เมตรครับ แล้วก็ ทั้งหมดมี 10เขาเรียกว่า 10 แบบฝึกหัดเหมือนกันนะฮะ มีลูกฟุตบอลตั้งเรียงไว้ 10 ลูก ด่านนี้นะฮะ ด่านที่ 1 ของ เกต2ก็คือระยะ 3 เมตรนะฮะ เป็นลูกที่ 1 นะฮะ แล้วก็ลูกที่ 2 จะเพิ่มไปอีก 1 เมตร เป็นระยะ 4 เมตร ลูกที่ 3 จะเป็นระยะ 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 5 ลูกแรกก็จะเป็น 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 5 ลูกนี้นะฮะ กติกาในการเล่นด่านนี้ก็คือ สามารถ ยิงให้เข้าประตูได้ภายในไม่เกิน 2 ครั้งนะ จะยิงครั้งเดียวก็ได้ หรือ 2 ครั้งก็ได้นะฮะ ก็ถือว่า แต้มเท่ากันนะฮะ ไม่ว่าจะยิงเข้าครั้งเดียว หรือว่ายิงเข้าภายใน 2 ครั้ง มีค่าเท่ากันนะฮะสำหรับด่านนี้นะฮะ ก็ให้นักกีฬาวางแผนเองนะฮะว่าอยากจะวางให้ยิงใกล้ๆ หรือมั่นใจในการยิงไกลเลยก็ยิงภายในครั้งเดียวได้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นด่านที่ 6 ถึงด่านที่ 10 ด่านที่ 6 จะห่างจากด่านที่ 5 ไปอีก 3 เมตรนะฮะ และหลังจากนั้น ลูกที่ 6 จะกำหนดให้ยิงได้ไม่เกิน 3 ครั้ง 6 ถึง 10 นะฮะ สามารถ วาง เสิร์ฟวางยิงได้ไม่เกิน 3 ครั้ง แบบฝึกหัดนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่หัดเล่น แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะที่แรงมียังไม่เยอะ ก็จะสามารถ เล่นแบบฝึกหัดนี้ได้นะ ส่วนด่านที่ 6 7 ห่างกัน 50 เซนนะฮะ 8 50 เซน 9 50 เซน 10 50 เซน ค่อยๆขยายระยะให้ไกลขึ้น 50 เซนนะฮะ เพราะฉะนั้น 10 ด่านนี้ ใครทำได้ก็ผ่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าผมจะทำได้สักกี่ลูกนะครับผม ยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เพราะว่า ด่านนี้มีโอกาสยิง3ครั้งครับ กติกาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามเลยเกตประตูด้วยนะครับในการเล่นเกม G-Folk Woodball 3 พา 3 นะฮะ ถ้าลูกเลยหลังเกตประตูก็ถือว่าแต้มศูนย์ทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็บังคับลูก อย่าให้เลยนะฮะ โอเคลูกสุดท้ายผมพลาด และนี่ก็เป็น ด่านที่2ครับในการแนะนำเกม G-Folk Woodball นะฮะ เป็นแบบฝึกหัดนะฮะตรงนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นเกม G-Folk พา 3 นะฮะ ถ้าเป็นพา 3 จริงๆก็คือเล่นเหมือนกติกาที่ผมเคยได้ประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกทราบกันไปแล้วนั่นก็คือทุกๆเกตจะต้องยิงให้เข้าประตูได้ภายในไม่เกิน3ครั้งนะฮะอันนั้นคือเกม G-Folk พา 3 เต็มรูปแบบส่วนสนามก็เหมือนที่ผมได้อัพคลิปไปแล้วว่าสนามที่เหมาะสมกับการเล่นเกม G-Folk พา 3 เป็นอย่างไรนะท่านสามารถย้อนไปดูได้นะฮะในเรื่องของการทำสนามแล้วก็กติกานะส่วน คลิป นี้กับคลิปก่อนหน้านี้เป็นการแนะนำแบบฝึกหัดแล้วก็เป็นหลักสูตรของการซ้อม G-Folk พา 3 ซึ่งในอนาคตนะฮะสนามลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมในเกม G-Folk Woodball ครับซึ่งผมยังไม่ นึกชื่อไม่ออกว่าจะตั้งชื่อมันยังไงดีแต่ที่แน่ๆนะครับเกมนี้เหมาะสำหรับการสู้กับสนามครับถ้าใครสามารถ ทำสนามที่1ด่านที่1 10ลูกเข้าหมดทุกลูกไม่ผิดกติกาเลยนะฮะ เท่ากับว่าท่านสามารถชนะฐานที่1ของ แบบฝึกหัดนี้ไปได้แล้วก็ถ้ามาขึ้นมาด่านนี้10ลูกทำได้ตามข้อตกลงหมดทุกอย่างก็ท่านสามารถพิชิตด่านที่2ได้และความยากก็จะขึ้นไปด่าน3ด่าน4ด่าน5ซึ่งความท้าทายของแต่ละสนามก็จะมีความยากเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของการแข่งเดี่ยวครับนั่นก็คือแข่งกับสนามผู้เล่นคนเดียวสามารถแข่งกับตัวเองแข่งกับสนามได้ถ้าท่านทำได้ก็ท่านก็ชนะไปหรือใครจะไปประยุกต์วัดฝีมือกันระหว่าง2คนก็ได้นะฮะใครทำได้ ผ่านด่านได้มากที่สุดก็ชนะไปนะฮะเพราะฉะนั้น เกม G-Folk Woodball จึงมีความหลากหลายมากนะ หลายท่านก็คาดหวังว่ามันจะมี เอกสารไหมซึ่งบอกตรงๆว่ามันยากมากถ้าท่านอยากรู้ว่าเล่นยังไงบ้างก็แนะนำให้มาเรียนรู้เล่นด้วยกันที่ สนามวูดบอลหนองเล็งทรายนะฮะยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ บริการในเรื่องของ การฝึกฝนให้ด้วยนะฮะถ้าใครมีปัญหาอะไรสอบถามมาได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีวิธีการ เล่นเกม G-Folk ภาษาแบบเต็มรูปแบบอย่างไรบ้างผมยังติดค้างไว้อยู่นั่นก็คือ การขึ้นใครขึ้นก่อนขึ้นหลังแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยเจาะรายละเอียดของเกมกติกาเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วเวลาจัดการแข่งขันมันมีกี่รูปแบบแล้วมีการจัดแบบทีมยังไงก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ